อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น เดิมเป็นเมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน ชาวชนบทประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทอผ้าใช้เองในครัวเรือน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้พระราชทานผ้าไหมมัดหมี่หน้านาง หรือผ้าปูม ให้แก่เจ้าเมืองชนบทคนแรก ซึ่งทายาทได้เก็บรักษาไว้ สืบต่อมาจึงได้เผยแพร่ให้กับชาวเมืองนำมาเป็นต้นแบบในการทอผ้าไหมมัดหมี่หน้านาง ซึ่งประกอบด้วยลายมัดหมี่ที่บริเวณท้องผ้า หน้านาง และริมชายผ้าทั้งสองด้าน ประยุกต์ลายโบราณดั้งเดิมเข้ากับลายใหม่ สืบต่อเป็นลายหมี่กง ลายขันหมากเบง ลายเชิงเทียน กลายเป็นผ้าที่งามวิจิตร เป็นเอกลักษณ์ของผ้าไหมมัดหมี่ชนบท กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย